สวัสดีครับพบกับไอท่าเกมมิ่งนะครับ ในเกม Line Rangers ครับ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นซีรีส์ครับ ซีรีส์ รีวิวตัวเก่าหนึ่งปี รีวิวตัวครบรอบหนึ่งปีนะครับ เออ คลิปนี้ก็มารีวิวม็อบมารีวิวม็อบกันนะครับม็อบ เป็นไหวพริบ ธาตุไม้จุดยืน สี่ร้อยสี่สิบ แก้ความสายก็เป็นหลบร้อยแล้วก็ต้านห้าสิบครับ มีโดนมีโดนแน่นอนแล้วก็อัปเกรดธาตุ คนแรกสองจุดครับ จุดหนึ่งจุดใหญ่แล้วก็หนึ่งจุดเล็ก อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจครับ อ๋อก็มาหนึ่งปีแล้วครับ มาปีที่แล้วเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงั้นตอนที่ม็อบมาตอนที่ม็อบมันมาแรกๆนั้นคือในหมื่นมันเบามากเลย และเกมเขาก็ม็อบมาเรื่อยๆครับจน damage จน damage ตอนนี้มันรุนแรงมากเลยตอนนี้ ฉีดรุนแรงเฉพาะ damage ธาตุน้ำอ่ะเออ รุนแรงเฉพาะธาตุน้ำมันที่เหลือก็เบาหมดเลย ความสามารถให้ปืนก็เป็นนี้ครับเอ้ยความสามารถเก้าดาวเป็นพีชีพ Last Attack เออ เกมก็ตามนี้เลยครับ เปิดกระชากกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าบางคำนั้นผมอาจจะไม่ ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่อง ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือคลิปนี้ผมก็อาจย้อนหลังครับ แล้วก็มาพากย์เสียงทีหลัง เปิดอันไหนดีวะ อันล่างดีกว่า งั้นจะได้นกหวีดครับ เอ๊ะ นกหวีดเหรอวะ ไม่รู้อะ เอามาจะให้อควา มันก็เกลือ เกมกระปุก งั้นก็ไป เทในด่านหลักเลยครับ ในสตรีทหลัก อ๋อ แล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งครับ นี่อยู่ที่ ไอ ดี สอง นะครับ มาที่ด่านเจ้าประจำครับ สามร้อยหกสิบ สามร้อยเก้าสิบหก เรนเจอร์เต็ม ป๊อปหนึ่งครับ ไปย่อยกบ ไปย่อยกบก่อน เฮ้ย แม่ง มาต่อครับ มารีวิวกันที่ด่านกันต่อ เราให้ฝั่งนู้นมาก่อนนะครับ เดินมาก่อน แล้วก็ปล่อยม็อบเลย ปล่อยมานะม็อบตัวนี้ ตีไปแล้ว คือไม่ได้ใส่ออก skill ครับ มันก็เลยจะตีอย่างนี้ ที่ยังไม่โดน damage ของม็อบก็ถือว่ารุนแรงมากเลยครับ แล้วใครแม่งส่งชาลอตมาเนี่ย skill มาดิเอ้ย ชาลอตไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ มีคนนั้นส่งชาลอต มีคนส่งชาลอตมา เราฝั่งนู้นเดินมาก่อน โอเค มอนดเดินมาแล้ว แล้วก็ปล่อยม็อบเลย ตีธรรมดา ชีดเอาไอ้สัตว์บัฟหาพ่อมึงอะ คือม็อบมันส่วนใหญ่มันบัฟอย่างเดียวมันแบบไม่ได้ออก skill นำเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ออก skill นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเกียร์ออก skill หรือว่าเพื่อน buff skill เพื่อน buff ใช้ skill นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ขี่ไปแล้วคิว หรือว่ารุนแรงครับตัวนี้รุนแรงรุนแรง คิว โอเคครับ ไปต่อกันที่ด่าน สี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ เดินไปแล้ว ตีธรรมดา เออ มันก็หลบได้นี่หว่าม็อบตัวนี้ หลบได้นี่หว่า โอ้ แล้วแม่งโดนตีบ้านแตก เอามา มา มา เดี๋ยวผมว่าเอาเอาความมาวางก่อนนะครับ โอเค ไปเลย อาควา ปล่อยเอาควาไปรับตีนก่อน แล้วแม่งไม่บับหน้าป้อมด้วยเออต้องฉีดงานหลังไป ฉีดไปแล้วครับนี่เครื่องมันฉีดตรงแผงหน้าอยู่ตรงหน้าด้านหน้า ประมาณสามร้อยกว่ามั้ง น่าใช่แหละเออคือ ไอ้พวกจุด skill นี่ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่โอ้ยกว้างด้วยกว้างเลย คือในเหมือน skill มันค่อนข้างรุนแรงนะครับม็อบเนี่ย แต่ว่าตอนที่มันออกมาใหม่ๆนี่ damage อย่างเบาเลยม็อบนี่ damage โคตรเบาอะ ฟิว รุนแรงอยู่นะรุนแรงอยู่ โอเคครับ ไปต่อกันที่ พี วี พี ดีกว่า แต่ด่านนั้นอาจจะเห็นอะไรไม่มากเท่าไหร่ต้องที่ใน พี วี พี อุ้ยคะแนนฟรี ตีเลย ไอ้หลักส่งเป็นเซียเกอร์มา แล้วใครก็ไม่รู้ส่งเมกูมินกับบาเวกลมา อาจจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงผมหายใจไม่ก็เสียงรถยนต์นะครับ โอเค คะแนนฟรีอิ่มอร่อยเลย เป็นเป็นสามแล้ว มาหาทีมตีนะครับอันนี้ก็เป็นคอมโบเล่นหนึ่งครับอย่าไปหาตี มีบอลล็อกอย่าไปหาตีครับ แม่งบอลล็อกอีกแล้วโคตรเบื่อเลยบอลล็อกนี่ไอ้นี่ก็บอลล็อกไอ้นี่ก็บอลล็อกอีกแล้ว ไอ้นี่ก็บอลล็อกโอ้เจอโคตรบ่อยเลยบอลล็อกนี่ก็บอลล็อก ได้กันเกลื่อนยังวะ บอลล็อกเนี่ยนี่ก็บอลล็อกนี่ มีแต่บอลล็อกเต็มไปหมดเอ้ยนี่ไหวไหมเนี่ย ไหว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 ตีเลยตีเลย เปลี่ยนทีมก่อนเดี๋ยวแพ้ ตอนนี้ก็สังเกตเล็มนะเอ้าเปลี่ยนอะไรวะเนี่ย ไปไหนวะ อ๋อเปลี่ยนนั้นเอา เทพีมามายืนแทนอควาครับ ตอนนี้ก็สังเกตเล็มไว้นะครับว่าเล็มมันยืนได้เปล่า แล้วก็สังเกตมุมด้วยว่ามันออก skill ไหม สังเกตพวกเล็มกับดามิชี่ครับว่ามันยืนได้ไหม ม็อบอยู่ที่ธรรมดาครับออฟ skill คือม็อบมันไม่ออก skill เลย ขี่ไปแล้วครับขี่ไปแล้วม็อบนั่นแหละเลนกับเลมตายครับเลมตาย ขี่ไปแล้วเลมตายเออเอางานหลังเบิร์นเอาตายแล้ว คือทีมผมก็เล่นเป็น combo ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ท่าวีครับอยู่ท่าวีมีสามตัวมี ลูเดียสไมกี้แล้วก็อาควา ตัวหนึ่งก็มีมายากลเทพีอาม่าซาลี่เห็ดน้อยแล้วก็บาซีโอแล้วก็ฟิชเชอร์ครับประมาณนี้ ก็ง่ายๆครับเออมันแบบตัวหนึ่งนะ แต่ความสามารถนี่โกงมากเลย คือนั้นผมมันคือผมอยากให้เกมเขาเอา combo สู้ได้มาหน่อยอ่ะเออ มีแต่อยู่ห้าวินี่คือเบื่ออยู่ห้าวิมากอ่ะ คือแบบผมเห็นแล้ว คือเบื่อแล้วอยู่ห้าวิ เห็บน้อยสตันแม่นมากเห็บน้อยสตันแม่นมากเลย ก็มีโดนไงเลยมันแม่นอ่ะเออมันมีโดน ก็ชนะครับแบบ easy ก็มาดูเกียร์ทีมผมกันก่อนนะครับ ทีมสองก็ตามนี้นะครับเกียร์ก็ ใส่เป็นเจ็ดดาวแปดดาวทุกตัวนะครับ ยกเว้นวอซีโอกับเลเออกับเรเดียสเออลืม โอเค ก็มีหมวดกวางดอมครับที่ไม่ได้ใส่ ก็ม็อบก็ถือว่าใช้งานดีมากครับม็อบตัวนี้ใช้งานดีมาก แล้วกดไปไหนวะ อ๋อเอาขวาออก ตะกี้กดผิดอืม ซึ่งก็ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ แม้ว่าเสียงผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรก็ตามครับก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณที่ทนดูจนจบนะครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ไปก่อนครับเออไม่รู้พูดอะไรไม่รู้พูดอะไรละ